สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้มีคลิปคลิปหนึ่งค่ะใน TikTok นะคะ เป็นที่พูดถึงอย่างมากกับการที่คุณแอฟ ทักษอรเนี่ยออกมาพูดกลางรายการในช่วงที่เป็นการเม้าท์มอยกันนะคะ ประมาณว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเธอเองไม่เคยกินส้มตำเลย เพราะว่าเธอเป็นคนไม่กินเผ็ดจ้า คุณแอฟจะรู้ไหมเนาะว่าส้มตำมันไม่ใส่พริกก็ได้อะค่ะ โดยชาวเน็ตค่ะหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แสดงถึงความเอ็นดูคุณแอฟ ทักษอรเป็นอย่างมากค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่เรียบร้อยแถมใส่ซื่อ เพราะหลังจากที่เธอบอกว่าเธอเองเนี่ยไม่ทานส้มตำใช่ไหมคะ พิธีกรอีกคนก็ถามว่ากลัวเข้าห้องน้ำกลางทางหรอ เจ้าตัวเองค่ะก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบๆตามสไตล์คุณแอฟ ทักษอรนะคะ บอกว่าอ้าวกินส้มตำแล้วต้องเข้าห้องน้ำหรอ ทำเอาพิธีกรสองคนอย่างคุณแพทณปภาแล้วก็คุณปุ้ยพี่มนต์วันค่ะขำกลางรายการเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะสาวแอฟเองเนี่ยก็ยังโดนคุณแองจี้นะคะแซวอีกนะบอกว่าเธอกินข้าวเรียบร้อยมาก ชอบเขี่ยข้าวในช้อนให้คำเล็กแบบเล็กที่สุดนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าปากโอ้ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมอยากทราบว่าน้องแอฟทานส้มตำไหมคะ
ไม่ทานค่ะ
จริงเหรอ ไม่ทานเลยตำไทยไม่ไม่เผ็ดทานไหม
ไม่ทานเลย ไม่ทาน
พี่แอฟไม่ทาน
ถึงว่า ไม่เคยเข้าห้องน้ำข้างนอกบ้านเลย
เดี๋ยวมีกลิ่นกระเทียมติดปาก
จริงเหรอทำไมพี่แอฟไม่ทานอ่ะ
ไม่ก็ไม่ทราบ
แล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย
อืมเข้าห้องน้ำไง
ทานแล้วเข้าห้องน้ำหรอ
ก็เข้านะ
ไม่เข้า
ก็เข้านะ
พี่แอฟเขาไม่กินอะไรแบบนี้
แม่ธาตุอ่อน
ไม่กินแบบนี้อืม
ไม่ไม่ทานเผ็ดไง
แต่ทานแค่หมูเห็นทานแค่หมูอ่ะ
ทานแคบหมูเปล่า
แค่หมูมันๆเลยอ่ะแค่หมูมันๆ
ใช่
ๆชอบ
อืม
ชอบของมันของทอด
แล้วเวลานั่งกินข้าวกับพี่แอฟนะเหมือนรู้สึกเราแบบแบบ
เหมือนเรามูมามากเลยทั้งๆที่เราก็แบบว่า
ใช่เราก็ประณีตแล้วนะ
อะไร
เออเราอยากจะเขี่ยครึ่งหนึ่งออกไปเพราะว่ามันดูเยอะไปแล้วเวลาเขาเคี้ยวก็จะ
หนึ่งคำของพี่แอฟอะของพี่แอฟอะตบอยู่นั่นแหละตบให้เข้าอยู่ในช้อนให้เป็นสี่เหลี่ยม
ใครจะเหมือนลูกล่ะ
อะไร
เอ้ยน้องไม่กินจ๊อบแจ๊บแต่น้องกินคำใหญ่น้องเป็นคนไม่ชอบคนกินจ๊อบแจ๊บ
ใช่พี่แพทชอบกินตักข้าวคำใหญ่แต่พี่แอฟเขาจะตบอยู่นั่นแหละให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสามเหลี่ยมไม่รู้กว่าจะเข้าปากได้อะ
ใช่ให้มันแบบ อยู่ในช้อนเขาอะ
จริงดิ
อะไร
จริง
ไม่ได้นั่งทานติดกันหน่อยนี่เขานั่งทานข้าวกับน้องป
อ๋อ
ี
ๆตบอยู่นั่นแหละ
แล้วน้องปีตบไหม
อืมน้องฟีแทงอย่างเดียว
<laughs> แล้วก็ม้วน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 
แล้วก็ปวดปวด
อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะ มาคอมเมนต์ว่าเห็นคุณแอฟ ทักษอรเนี่ย เห็นเรียบร้อยแบบนี้นะ แต่เรื่องการขับรถบอกบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย สวนทางกันอย่างสิ้นเชิง จริงๆแล้วอุ้ยเรียบร้อยพูดน้อยค่อยๆค่อยๆการขับรถที่บอกเลยไม่ใช่จ้ะ บอกเล่านะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เคยเจอสาวแอฟบนท้องถนนขับรถหรูยี่ห้อปอร์เช่ ชาวเน็ตคนนี้เนี่ยอ้างว่าตัวเองอ่ะขับเร็วประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะแต่ทางคุณแอฟ ทักษอรเนี่ยยังขับแซงไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยด้วย เลยคาดคะเนกันเอาเองว่าสาวแอฟเนี่ยน่าจะขับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีชาวเน็ตอีกหลายคนนะคะ มายืนยันว่าเหมือนกันเคยเจอเหมือนกันเคยเจอสาวแอฟ ทักษอรเนี่ยซิ่งเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าไม่ได้ขับซิ่งแบบทางตรงธรรมดาด้วยนะจ๊ะแซงเก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเด้อเออทางนี้นะคะคุณแอฟ ทักษอรเนี่ยก็เคยออกมายอมรับนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ขับรถเร็วจริงๆ ผ่านทางรายการ Fake or Not ทางช่อง YouTube เอ่อ Scenario นะคะ แอนรัชดาลัยเนาะ ก็เป็นตอนที่เห็นนางฟ้าแบบนี้ สายซิ่งเหยียบมิดไม่ไหว อี พี สอง Fake or Not แอฟ ทักษอร โดยสาวแอฟค่ะได้เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนเด็กๆนะคะ เธอเองมีฉายาว่าน้องจืดขาซิ่ง โดยน้องจืดเนี่ยเพื่อนๆเป็นคนตั้งให้ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เรียบง่ายอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เลยชอบแซวว่าชอบจืดๆกินอะไรก็ได้ ส่วนขาซิ่งค่ะก็มาจากที่ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรช้าเนาะ แต่พอขับรถเท่านั้นแหละ เอามือจับพวงมาลัยเท่านั้นแหละ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าขับเร็วมาก แล้วก็เรียกว่าที่ขับเร็วเนี่ยเพราะว่าชอบ ชอบความรู้สึกนั้นในการขับรถเร็ว ขับรถด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ อืม ไม่น่าจะใช่นะ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นแบบนี้แล้ว ขาซิ่งแบบนี้แล้ว ว้าว น่าจะเป็นนักแข่งนะผู้ชมค่ะ เอาเป็นว่าเห็นเรียบร้อยแบบนี้ เรื่องขับรถเนี่ยอย่าเป็นรองใครเลยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม